สวัสดีครับมาพรีวิวเกมคู่สำคัญนะครับเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนอัดคลิปนี้มันมีข่าวไคเซโดดูแล้วน่าจะไปเชลซี เอ่อด้วย ค่าตัวถึงหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นะครับอ่ะยินดีล่วงหน้าเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มีข่าวว่าน่าจะเปิดตัวในเกมเจอลิเวอร์พูลด้วยในค่ำคืนนี้นะครับ อ่ะเข้าสู่เนื้อหาการพรีวิวเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มฝั่งทางลิเวอร์พูลก่อนละกันนะฮะเกมนี้ลิเวอร์พูลก็ ยังไม่มีเตียโกคันตาร่ากับสเตฟานบาเซติชนะครับโอเคสองคนนี้ ซ้อมได้ก็จริงแต่ ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสภาพร่างกายก็คงยังไม่ได้ลงที่เหลือก็พร้อมลงนะครับ ไล่มาตั้งแต่ประตูอลิสันเบเกอร์นะครับแผงหลังก็ คงใช้เทรนต์อลิสเตอร์อาร์โนแบ็คขวาแล้วก็รับบทบาทเป็น inverted full back ด้วยแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์เป็นเฟอร์จิลฟานไดซึ่งเกมนี้ก็ จะสวมปลอกแขนกัปตันทีม เป็นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกนะครับ เล่นร่วมกับอิบราฮิมาโคนาเต้ ทีนี้ถัดมาในแดนกลางอันนี้ทุกท่านเห็นผังการยืนนะครับ เอ่อกลางเนี่ย ต้องมาดูว่าคนที่จะมาเล่นคู่มิดฟิลด์กับเทรนต์อลิสเตอร์อาร์โนจะเป็นใคร อย่าลืมครับว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีกองกลางหมายเลขหกนะครับ ยังไม่มีกองกลางหมายเลขหก ก็ไม่รู้จะได้ใคร ซึ่งถ้ายังไม่ได้แบบนี้ มีสอง choice ครับไม่เคอร์ติสโจนก็อาจจะเอาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลขหกชั่วคราวไปก่อน ซึ่งในผลงานที่ผ่านมาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำผลงานได้ดีนะครับ ในตำแหน่งนี้แต่ ให้เล่นตลอดก็ดูเสียของเนาะแต่ก็อ่ะเอาไปก่อนนะครับ กลางรุกก็มี โดมินิกโซบอสไลนะครับส่วนอีกคนนึงอาจจะเป็นไปได้ที่จะใช้โคดี้กักโปมาเชื่อมเกมมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนสามประสานแดนหน้า ทางขวาแน่นอนโมฮัมเหม็ดซาร่าทางซ้าย คงเป็นหลุยส์ดีอาร์สนะครับส่วนหน้าเป้าอยู่ที่ว่าคล็อปจะเลือกใช้ระหว่างดาร์วินนูนเยสหรือว่าดิโก้โจต้า แต่ถ้าเอาเรื่องของความเฉียบขาด ความคมในจบสกอร์ ความชมคมในการจบสกอร์เนี่ย อาจจะต้องเป็นดิโก้โชต้าก่อนนุนเยสอาจจะสำรองนะครับในเกมนี้นะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของเกมรับนะครับ การที่ยังไม่มีมิดฟิลด์หมายเลขหกมาคอยตัดเกมในแดนกลางอย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลเสียทั้งฟาบินโญแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สัน อืม เสียสองคนนี้นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่ายังไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับมืออาชีพในทีม ถ้าไม่นับบาเซติดที่เป็นดาวรุ่ง แต่บาเซติดก็ยังไม่พร้อมลงเนาะ น่าเป็นห่วงตรงนี้นะครับ เพราะเกมรับพร้อมที่จะเสียประตูจริงๆนะฮะ แต่เกมรุกก็ถือว่าไว้ใจได้ครับ ในช่วงผลงานอุ่นเครื่องพรีซีซั่นที่ผ่านมา ลงเล่นไปทั้งหมด ห้า เกมนะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูนะครับ แต่ก็เสียถึง สิบ ประตูนะ ทีนี้มาฝั่งทางด้านเจ้าบ้านเชลซี ประเดิมเกมแรกของมาริโซโปเชตติโน่นะครับ สำคัญมากโปเชตติโน่เองก็คงไม่อยากประเดิมด้วยการพ่ายแพ้ในบ้านนะครับ มาดูความพร้อมของทางเชลซีนิดนึง เชลซีเนี่ยผลงานในพรีซีซั่นถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ไม่แพ้ ห้า เกมหลังสุดเนาะ แต่ต้องมาดูครับเกมวันนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งโปเชตติโน่ก็มารับช่วงต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ความพร้อมของเชลซีตอนนี้คือเจ้าถิ่นเนี่ย เอ่อ ได้รับข่าวร้ายเนาะ เมื่อคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเนี่ย กองหน้าป้ายแดงได้รับบาดเจ็บพลาดลงประเดิมนัดนี้นะครับ ตามข่าวคืออาจจะ สี่ เดือนเลยนะครับสำหรับคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเนาะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ อ่ะอย่างที่บอกครับ อาจจะเปิดตัวไคเซโดในค่ำคืนนี้เนาะ ส่วนคนอื่นๆที่ยังลงเล่นไม่ได้ก็คือมีโนนี่มาดูเอเก้นะครับ เวสลีย์โฟฟาน่า มาคัส เปติเนลลี่ เบอร์นัวมาเดชิล มาลังซา ติโน แองโจลินนะครับ อาร์มันโดโบยา โรเบิร์ต ซานเชส ก็ดูเหมือนมีอาการบาดเจ็บ โรเบิร์ต ซานเชสเนี่ยย้ายจากไบรตันมานะครับ แต่ข่าวล่าสุดเนี่ย ซานเชสมีโอกาสลงเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อคืนเกปาอัสซาบราก้าเนี่ยเตรียมที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดในสัญญาการยืมตัวหนึ่งฤดูกาลนะครับ ก็เป็นไปได้ที่เกมนี้ซานเชสที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอาจจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงได้เหมือนกันนะครับก็คงคาดว่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูโรเบิร์ตซานเชสนะครับแผงหลังแบ็กโฟร์ แบ็กขวาใช้ลิสเจมแบ็กซ้ายเป็นเบนชินเบล คู่เซนเตอร์แบ็กลีวายโควิล อีกคนที่จะมายืนกับลีวายโควิลนี่อาจจะเป็นเตียโกซิลบา อีกหนึ่งคนที่ในหัวสกอร์เขามองนะครับก็คืออาเซลดีซาซี่นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเกมใหญ่แบบนี้เตียโกซิลบานะครับ มิดฟิลด์เอนโซเฟอร์นันเดสยืนคู่กับคอนเนอร์คาราเกอร์กลางรุกมิเคโลมูดิกส์นะครับราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือทางด้าน คานี่ ชูเวเมกานะครับ หน้าเป้า แจ่มเลยครับคนนี้ลิเวอร์พูลต้องระวังดีๆนะครับนั่นคือนิโคลัสแจ็กสันนะฮะ แจ็กสันมีความเร็วแล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูง อาจจะปั่นป่วนเกมรับ ตลอดเกมให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับ ต้องระวังให้ดีนะ ผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับแอนโทนีเทเลอร์ <laughs> แม่พูดถึงคนนี้ กรณีเยอะจริงๆ ทั้งสองทีมเลยนะครับ ส่วนห้อง วี เอ อาร์ เป็นดาเรนอิงแลนด์นะครับ <laughs> Head to Head ของสองทีมนี้นะครับ เอ่อคู่นี้เจอกันมา เจ็ดสิบเก้า ครั้งนะครับ เสมอไป ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ เอ่อเชลซีชนะได้ ยี่สิบเจ็ด ครั้งแบ่งเป็นการชนะในบ้าน สิบแปด ครั้ง และนอกบ้าน เก้า ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูล ชนะได้ ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ แบ่งเป็นการชนะในบ้าน สิบเจ็ด ครั้ง และ ชนะ ด้วยการไปเยือน สิบเอ็ด ครั้งนะฮะ ส่วนผลงานในฤดูกาลที่แล้วเหลือเชื่อนะครับ กินกันไม่ลงเลยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองเกมนะฮะ ก่อนหน้านั้นก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ในเกมนัดชิงคาราบาวครับและ เอฟ เอ ครับก่อนที่ลิเวอร์พูลจะชนะเชลซีในการดวลจุดโทษทั้งสองถ้วยนะครับ และก่อนหน้านั้น ก็เสมอกันนะครับในพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เสมอ หนึ่งหนึ่ง และก็ที่แซมฟอร์ดบริดจ์เสมอ สองสอง นั่นหมายความว่า หก เกมหลังสุดคู่นี้เจอกันมาเฉือนกันไม่ลงนะครับ เฉือนกันไม่ลง สี่เกมหลัง ยิงกันไม่ได้ด้วย แบบไร้สกอร์นะครับ ถ้าวัด head to head ของโค้ชสองคนนี้ระหว่างโปเชติโน่กับเจนครอปนะครับ เจอกันมาแล้ว สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ตั้งแต่สมัยโปเชติโน่คุมสเปอร์ ครอปชนะได้ หก ครั้ง โปเชติโน่ชนะได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอกันไป สี่ ครั้งนะครับลิเวอร์พูลพูดถึงสถิติในการเปิดฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลนี่ไม่แพ้ใครนัดเปิดฤดูกาลมาตั้งแต่ ไม่แพ้มาตั้งแต่ยุคโรเจอร์ ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแพ้ ในนัดเปิดฤดูกาลก็คือฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ แพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียน สามศูนย์ นะครับ เอ่อแล้วก็ลิเวอร์พูลนี่ไม่แพ้ใครในลีกมา สิบเอ็ด เกมนะครับ ต่อเนื่องตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมานะฮะ ชนะ เจ็ด และเสมอไป สี่ นะครับ แล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะ ไม่แพ้ ห้า เกมติดต่อกันในการไปเยือนที่แซมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เอ่อส่วนนักเตะที่น่าสนใจโมซาร่าอ่าเจอทีมเก่านะครับโมซาร่าโมซาร่าก็เคยเป็นอดีตนักเตะของเชลซีนะครับ ซึ่งเป็นอดีตนักเตะของเชลซีคนล่าสุดที่สามารถยิงประตูใส่ทีมเก่าได้นะครับ โดยยิงได้ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ส่วนรูปเกมในเกมนี้มองอย่างไร ส่วนตัวผมมองว่า บอลค่อนข้างทันกันนะครับ เชลซีเกมรุกผมว่าก็ดี คือได้แจ็คสันมาทำให้เกมรุกมันดูไหลลื่นนะครับ แต่กลางอาจจะยังดูหลวมไปหน่อยนะครับ เกมรับก็ ยังยังดูพร้อมเสียประตูได้เหมือนกันนะ แต่ข้อดีของเชลซีก็คือเรื่องของเกมรุกที่ผมมองว่าเชลซีเปลี่ยนไปนะครับ ส่วนลิเวอร์พูล เกมรุกอันตรายคือตัวรุกของลิเวอร์พูลไม่ว่าใครก็ตามผมว่าพร้อมผลิตสกอร์นะครับ มิดฟิลด์โอเคได้ได้โซบอสไล กับแม็กลิสเตอร์มาช่วยยกระดับแดนกลาง แต่ประเด็นคือลิเวอร์พูลไม่มีกองกลางหมายเลขหก ผมมองว่าสำคัญมากนะครับ อาจจะเป็นแผลใหญ่ในฤดูกาลนี้ได้ถ้าหากลิเวอร์พูล สมมติไม่ได้มิดฟิลด์หมายเลขหกมาจริงๆนะครับ ซึ่งมันก็ต้องหาคนมาเล่นตำแหน่งนี้จากแม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจนหรือบางเกมยังใช้เทรนต์ ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในช่วง pre-season เลยนะครับนะ ส่วนเกมรับอย่างที่บอกครับพอมันไม่มีกองกลางหมายเลขหกเนี่ย งานมันก็มาหนักที่กองหลังนะครับ มันก็พร้อมที่จะเสียประตูแหละนะครับ บางทีเจอไดเรกบอลยาวมาก็พร้อมเสียประตูเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมั่นใจว่าเกมนี้ มีสกอร์แน่นอน ไม่น่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่น่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ เหมือนเอ่อ สี่เกมหลังสุดที่เจอกันนะฮะ แต่เชื่อว่าเป็นเกมที่เพิ่ม ความร้อนระอุ ในเกม ผมว่ามาจากนอกสนามแหละก็คือดีลของไคเซโดกับลาเวียนี่แหละที่ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยสองทีมนี้พยายามจะแย่งซื้อสองคนนี้นะครับนะ เออ เกมออกมาน่าจะเข้มข้นนะครับ เข้มข้นแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าเป็นเกมคุณภาพอีกเกมหนึ่งนะครับ ผมมองว่าเกมค่อนข้างจะทันกันแหละสองทีมนี้ และก็คิดว่าน่าจะเสมอกันไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่น่าจะศูนย์ศูนย์ผมมองว่าไม่หนึ่งหนึ่งก็สองสองนะครับ ไม่หนึ่งหนึ่งก็สองสองอ่ะใส่สกอร์ไปเลยเอาแบบ entertain คนดูสองสอง คิดว่าเสมอกันแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูได้นะครับ อ่ะทุกท่านมองอย่างไรลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นด้วยกันนะครับเชลซีกับลิเวอร์พูล ตอนสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็มีเกมให้เล่นมีของรางวัลมาแจกนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ ลาทุกท่านเลยนะครับ เสียงยังแหบอยู่เลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ
ใครใช้ซิมทรูดูคลิปไฮไลท์และคลิปพิเศษจากพรีเมียร์ลีกฟรี คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้หรือสแกนได้เลย